พระเจ้าจะปฏิบัติกับคุณด้วยความโปรดปราน
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม คุณได้รับการปกคลุมแล้วโดยพระเยซู เลวีนิติบทที่หนึ่งข้อสี่ ให้เขาเอามือวางบนหัวสัตว์ ซึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเครื่องบูชาเผาทั้งตัวนั้นจะเป็นที่โปรดปรานเพื่อลบมลทินของเขา
ลองนึกภาพความสมบูรณ์แบบของพระเยซูคริสต์ที่กำลังปกคลุมชีวิตของคุณ ตั้งแต่หัวจรดเท้าต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าตลอดเวลาในแต่ละวัน ฟังดูแล้วเหมือนฝันเลยใช่ไหม นี่ไม่ใช่ฝัน แต่เป็นความจริงแล้วในวันนี้ เพราะพระเยซูได้ทรงยอมเป็นเครื่องเผาบูชาที่ไม้กางเขนเพื่อเรา ในกรณีของเครื่องเผาบูชา เมื่อผู้ที่นำสัตวบูชามาถวายพระเจ้า ได้วางมือบนหัวสัตว์ตัวนั้นดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมเลวีนิติบทที่หนึ่งข้อสามถึงสี่ ความสมบูรณ์และความงามอย่างไร้ที่ติของสัตว์นั้นจะถูกถ่ายโอนมาที่คนนั้น และพระเจ้าจะเห็นและยอมรับบุคคลนั้น เนื่องจากความสมบูรณ์แบบของสัตวบูชา ในภาษาฮีบรูคำว่าเป็นที่ยอมรับหมายถึงการถูกปฏิบัติด้วยความโปรดปราน ด้วยความยินดีและการเป็นที่ยอมรับ ทั้งหมดนี้หมายความว่าพระเจ้าจะปฏิบัติกับคุณด้วยความโปรดปราน ความยินดีและการยอมรับ เพราะพระเยซูได้ทรงยอมเป็นเครื่องเผาบูชาเพื่อเรา ความสมบูรณ์แบบและความงามอย่างไร้ที่ติของพระเยซู ถูกโอนถ่ายมายังผู้เชื่อทุกคน และยิ่งกว่านั้น ในฐานะเครื่องไถ่บูชา พระเยซูได้ไถ่บาปและคืนดีกับพระเจ้าแทนเราอีกด้วย พระเยซูคือการไถ่และการปกคลุมบาปสำหรับคุณ พระบิดาทรงรักพระเยซูและเห็นว่าพระองค์มีค่ามากเท่าไหร่ พระองค์ก็ทรงรักเราและมองเราว่าล้ำค่าเช่นนั้นเลยเพราะเมื่อใดที่พระบิดามองเรา พระองค์จะมองเห็นพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดปกคลุมเราอยู่ ดังนั้นให้พระเยซูเป็นเครื่องเผาบูชาของคุณ เมื่อเข้าหาพระเจ้าให้อธิษฐานว่า พระบิดา ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเครื่องเผาบูชาของข้าพระองค์ พระองค์ทรงปกคลุมชีวิตลูกตั้งแต่หัวจรดเท้า ด้วยความชอบธรรมของพระองค์ ขอบคุณพระบิดาที่พระองค์ทรงมองไม่เห็นจุดบกพร่อง หรือตำหนิในตัวข้าพระองค์เลย พระองค์มองข้าพระองค์ปกคลุมไปด้วยคุณค่าและความสมบูรณ์แบบของพันธกิจที่พระเยซูได้ทรงกระทำ พระเยซูทรงเป็นเช่นไรต่อพระองค์ ข้าพระองค์ก็เป็นเช่นนั้น พระองค์ทรงเป็นเช่นไร ข้าพระองค์ในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเจ็ด พระเยซูคริสต์ได้ทรงปกคลุมคุณแล้วด้วยพระโลหิตของพระองค์คุณไม่มีตำหนิหรือข้อบกพร่องใดๆต่อพระพักตร์ของพระบิดา พระเยซูได้ประกาศแต่สิ่งดีของคุณ ไม่ว่าคุณจะมีสิ่งไม่ดีแค่ไหน เพราะพระองค์ปกคลุมคุณด้วยความสมบูรณ์แบบ วันนี้ลองฟังเสียงพระเยซูตรัสกับคุณว่า ไปเถิดลูกเอ๋ย เราได้ปกคลุมเจ้าแล้ว อย่ากังวลในสิ่งใดเลย และพระองค์ยังตรัสอีกว่า ไปเถิดลูกเอ๋ย เรากำลังปกคลุมเจ้าอยู่ และไม่มีอะไรที่เจ้าต้องกลัว
พระเยซูได้ปกคลุมคุณแล้วด้วยพระโลหิตของพระองค์ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอประกาศว่า ลูกเป็นความโปรดปรานของพระเจ้า พระองค์ทรงรักลูกและยอมรับลูก เพราะพระเยซูทรงทำให้ลูกมีคุณสมบัติเป็นความโปรดปรานของพระเจ้าแล้ว ขอให้ลูกดำเนินชีวิตสำแดงความโปรดปรานของพระเจ้าเสมอ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน